เราไปทำงานเพื่อหาเงินแล้วก็ค่อยเอาเงินมาซื้ออาหารกิน มันเป็นการเดินทางอ้อมมาก แต่เรากลับไม่คิดที่ว่าทำไมเราไม่ทำอาหารเอง ทำไมเราไม่ปลูกอาหารเอง ซึ่งมันจะง่ายกว่าเยอะ นี่คือสิ่งที่ ทำให้เห็นว่า มันสร้างปัญหาขึ้นมาโดยไม่มีความจำเป็น แล้วก็ หลายๆอย่าง เราก็จะถูกฝึกให้เชื่อว่าถ้ามีมากบริโภคมาก เราจะดูดีขึ้น เราจะถือว่า ประสบผลสำเร็จในชีวิตให้คนยอมรับมากขึ้น ได้รับการนับหน้าถือตามากขึ้น เราก็เลยต้องหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น การหามากมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ย่ำแย่เท่าไหร่แต่ว่า ปัญหาของมันคือ เราจำใจต้องหา เราไม่ได้อยากจะหา เราไม่ได้อยากจะทำงานแบบนี้แต่เราทำงานแบบนี้เพราะเราอยากได้เงิน มันก็เลยทำให้เกิดความอึดอัดความเครียดและความกลุ้ม พอได้เงินมาปุ๊บเราก็ไปซื้อแป๊บเดียวมันก็หมดละ เพราะว่าเงินที่ได้มันน้อยกว่างานที่เราทำอันนี้คือ สิ่งที่ทำให้คนเริ่มรู้สึกว่า เราทำงานหนักมาก แต่เรากลับได้น้อยลง ได้กินน้อยลงได้อยู่น้อยลงแย่ลง อันนี้คือ สิ่งที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ เกิดความ อับจน เพราะเราไปหาเงินมากเกินไป จนลืมเรียนรู้ที่จะ หาอยู่หากินแบบพึ่งตนเองจริงๆ พอเราลืมไปตรงนี้ไปปุ๊บเรากลับไปหามันยากขึ้นเพราะว่าสมองเรามักจะบอกว่าเราทำไม่ได้เราไม่มีประสบการณ์เราไม่เก่งเราลืมมันหมดแล้ว เราก็เลยบอกกับตัวเองว่าเราไม่มีทางเลือก เราต้องอยู่แบบนี้แหละเราต้องทำงานแบบนี้แหละ นั่นคือทางตัน ที่หลายๆคนเผชิญ มันน่าเศร้ามากที่มนุษย์ที่ถือว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดกลับเจอทางตันในการหาอาหาร